วันนี้จะพาไปดูแต่ละประเทศที่เขาเริ่มเปิดเรียนส่งบุตรหลานเข้าไปโรงเรียนกันแล้ว ประเทศที่เขาคุมโควิดได้ดีๆ เหมือนประเทศไทยกับประเทศที่คุมไม่ได้ แล้วก็ยังเปิดสถานการณ์โควิดแต่ละประเทศเป็นยังไงบ้าง Bob's Talk ตอนนี้สถานการณ์ของแต่ละประเทศเรื่องของการระบาดโควิด -19 ยังเป็นประเด็นที่เราต้องจับตามองนะครับ หลายประเทศเริ่มผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์กันไปแล้ว บางประเทศยังคงล็อกดาวน์อย่างต่อเนื่อง ส่วนไทยเราสกัดกั้นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้ออยู่ในวงจำกัดมากๆ ตัวเลขผู้ที่หายป่วยก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด วันนี้จะพาไปดูแต่ละประเทศที่เขาเริ่มเปิดเรียนส่งบุตรหลานเข้าไปโรงเรียนกันแล้ว แต่เขามีมาตรการที่เป็น new normal นั่นเองนะครับ ประเทศที่เขาคุมโควิดได้ดีๆ เหมือนประเทศไทยกับประเทศที่คุมไม่ได้ แล้วก็ยังเปิดสถานการณ์โควิดแต่ละประเทศเป็นยังไงบ้าง เริ่มกันที่ประเทศจีนครับที่เดิมทีเคยเป็นอันดับหนึ่งของการติดเชื้อและการเสียชีวิตณวันนี้เขาสกัดกั้นการแพร่ระบาดและประเทศจีนก็ออกมาบอกว่าเขาหยุดการระบาดของโควิด -19 อย่างได้ผลครับที่ประเทศจีนเปิดให้มีการเรียนการสอนตั้งแต่ 27 เมษายนที่ผ่านมาทั้งเซี่ยงไฮ้ทั้งปักกิ่งนะครับหลังจากที่ 2 แห่งนี้ปิดโรงเรียนมายาวนานถึง 3 เดือน แล้วก็กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งกระทรวงศึกษาธิการของจีนบอกว่าต้องมีการตรวจคัดกรองอุณหภูมิก่อนที่จะส่งบุตรหลานเข้าไปยังโรงเรียนครับถ้าเป็นไข้กลับบ้านไปเลย และนักเรียนทุกคนก็มีแอปในการตรวจสอบสุขภาพด้วยนะครับถ้าแอปเป็นสีเขียวแสดงว่ามีความปลอดภัย ซึ่งเขามอนิเตอร์เด็กนักเรียนทุกคนที่จะเข้าสู่โรงเรียนแบบนี้เรียกว่าปลอดภัยเอาไว้ก่อนครับนอกจากนี้เองยังสั่งการให้งดกิจกรรมการรวมกลุ่มกันทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นทั้งกีฬาสันทนาการงดทั้งหมดนะครับและตอนนี้ที่ประเทศจีนรายงานว่ายังไม่พบการติดเชื้อโควิด -19 ในเด็กที่เดินทางไปโรงเรียนครับมาตอนที่สิงคโปร์ครับตอนนี้สิงคโปร์บอกว่าเอาอยู่แล้วครับโควิด -19 เริ่มมีการเปิดเมืองรวมถึงเปิดโรงเรียนให้ทำการเรียนการสอนได้ แต่สิงคโปร์บอกว่านักเรียนไปโรงเรียนเป็นกลุ่มเล็กๆ แล้วก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมานอกจากนั้นที่สิงคโปร์ยังใช้ระบบ Safety Entry ครับในการติดตามทั้งผู้ใกล้ชิดผู้ป่วยและผู้ป่วยโควิด -19 เพื่อให้รู้สถานะความเป็นไปในแต่ละช่วงเวลานะครับรวมถึงประชาชนทั่วไปเวลาจะเดินทางไปไหนอย่างไร ก็ต้องมีการสแกนโค้ดและเก็บข้อมูลอยู่ตลอดเวลา แต่แน่นอนครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาการระบาดของโควิดในสิงคโปร์นั้นกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตัวเลขเพิ่มขึ้นเกือบ100 คนต่อวันครับแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าประชาชนติดแต่ไปตรวจพบกันที่แคมป์พักแรงงานต่างชาติณขณะนี้ถ้านอกแคมป์แรงงานต่างชาติเองสิงคโปร์บอกว่ามีการพบการติดเชื้อเพียงแค่ 12 คนต่อวันเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ควบคุมได้ และณขณะนี้ก็ยังไม่มีรายงานการติดเชื้อของเด็กนักเรียนที่เดินทางไปยังโรงเรียนด้วย ไปต่อกันที่ประเทศเพื่อนบ้านเราเวียดนามครับประเทศนี้ได้รับการยกย่องเช่นเดียวกันกับประเทศไทยว่าสกัดกั้นโควิด -19 ได้ผลครับเพราะมีตัวเลขการติดเชื้อหลัก 200 กว่าคนเท่านั้น และไม่มีผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เลย รวมถึงตลอด 3 สัปดาห์ในเดือนพฤษภาคมก็ไม่มีผู้ป่วยใหม่ด้วย ที่เวียดนามนั้นกระทรวงศึกษาธิการสั่งเปิดโรงเรียนตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา ให้นักเรียนกลับไปเรียนได้ แต่มีมาตรการแบบ New Normal เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าเขายังเฝ้าระวังการติดเชื้อ เนื่องจากเวียดนามบอกเลยครับว่าไม่คุ้มกับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นมาตรการของเขายังคงเข้มงวดเข้มแข็งก็มีทั้งการสวมหน้ากากอนามัยสวม face shield ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคของบุคคลทุกคนที่เดินทางเข้าไปยังโรงเรียน และโรงเรียนเองก็ยังมีมาตรการตรวจอุณหภูมิก่อนเข้าเรียน และมีมาตรการ social distancing อย่างได้ผลครับมาดูกันที่ฟิลิปปินส์ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้บอกไว้ว่าคนฟิลิปปินส์ต้องไม่เสี่ยงตราบใดที่ยังไม่มีวัคซีนโควิด-19 เราจะไม่เสี่ยงต่อโรคนี้อย่างเด็ดขาด ถ้าวัคซีนพร้อมแล้วมันก็โอเค แต่ถ้าไม่มีใครสำเร็จการศึกษามันก็ต้องเป็นแบบนั้น ดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการของฟิลิปปินส์เลยสั่งปิดโรงเรียนยาวจนถึงสิงหาคมเลยทีเดียว ซึ่งนั่นหมายความว่าชีวิตคนที่ฟิลิปปินส์สำคัญมากกว่าการพัฒนาความรู้ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการก็ออกมารับในเรื่องนี้นะครับบอกว่าการเรียนการสอนในปัจจุบันเน้นการเรียนทางไกล โดยใช้การเรียนออนไลน์เป็นหลักครับแต่ปัญหาที่ฟิลิปปินส์ก็คล้ายๆกับบ้านเราเช่นเดียวกันนะครับเพราะมีปัญหาเรื่องของอินเทอร์เน็ตและคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้มีในทุกบ้าน มีคนยากจนอีกหลายล้านคนที่ไม่สามารถเข้าถึงการเรียนได้ มาถึงที่เกาหลีใต้นะครับสถานการณ์การระบาดดูเหมือนว่าจะสงบมาช่วงระยะเวลาหนึ่งและในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็มีข่าวบอกว่ามีการติดเชื้อโควิด-19 เพิ่มสูงขึ้นมากที่สุดใน 27 วันที่ผ่านมาติดกันไป 40 คนภายในวันเดียวที่ศูนย์การกระจายสินค้าแห่งหนึ่ง ส่วนสถานการณ์ด้านการศึกษาที่เกาหลีใต้เขาเดินทางไปยังโรงเรียนกันแล้วนะครับเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจากเห็นว่าสถานการณ์การระบาดเอาอยู่ ซึ่งมาตรการที่เกาหลีใต้นำมาใช้ครับคือ social distancing ก็ยังใช้อยู่รวมถึงการป้องกันไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัย face shield ก็ยังมีใช้กันที่เกาหลีใต้ และเกาหลีใต้ก็ยังติดตามสถานการณ์การระบาดของโควิด-19 อย่างต่อเนื่องเพราะอาจจะเปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนในเกาหลีใต้กลับไปเป็นออนไลน์เหมือนช่วงที่ผ่านมาก็เป็นได้คราวนี้ไปดูฟากฝั่งที่มีการระบาดกันเยอะๆ อย่างเช่นอเมริกา อย่างเช่นยุโรปกันนะครับ เริ่มต้นที่อเมริกากันก่อนนะครับ ที่นั่นการระบาดเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา และการเรียนการสอนตอนนี้ปิดสนิทเลยนะครับ ถ้าระดับมหาวิทยาลัยเรียนออนไลน์อย่างเดียว แต่ในระดับมัธยมและประถมศึกษาก็มีการปิดการเรียนครับ ส่วนการวัดผลทางการศึกษาเขาใช้คะแนนของเทอมก่อนหน้า และใช้คะแนนของเทอมนี้ที่มีการเปิดก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดนำมาเฉลี่ยกันครับ เพื่อให้เป็นเกรดหรือว่าเป็นคะแนนในช่วงปลายภาคของเทอมนี้ นั่นหมายความว่าที่อเมริกาเขาก็ไม่เสี่ยงกับโควิด-19 แต่ยังว่าแหละครับของเขาระบาดหนักเหลือเกินส่วนในฝากฝั่งยุโรปนะครับทั้งเยอรมันเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสก็มีมาตรการคล้ายๆกันครับแต่เขามีมาตรการเรื่องของจำนวนนักเรียนในห้องเรียนอย่างชัดเจนว่าต้องไม่เกิน 10 หรือ 15 คนเท่านั้น และจำนวนครูที่เข้าไปสัมผัสกับเด็กนักเรียนก็ต้องลดจำนวนลง นั่นหมายความว่าคุณภาพการศึกษาลดลงแต่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเพราะทำแบบนี้เพราะเขาเชื่อว่าการติดในเด็กนั้นเกิดขึ้นน้อย และเด็กโตเองก็มีความรับผิดชอบในการป้องกันตัวเอง ในยุโรปเองก็มีมาตรการในการสลับวันเรียนครับเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งเดินทางไปโรงเรียนวันนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็เดินทางไปโรงเรียนวันพรุ่งนี้ เพื่อให้ความหนาแน่นหรือความแออัดในโรงเรียนนั้นลดน้อยลง ระยะห่างในยุโรปที่เขาใช้กันก็ประมาณ1เมตรครึ่งถึง1เมตร80นะครับ รวมถึงให้มีการตรวจเช็คอุณหภูมิตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านเพื่อไม่ให้เด็กนักเรียนที่เป็นไข้เดินทางไปยังโรงเรียนและนอกจากนั้นในห้องเรียนก็พยายามจะเปิดแบบ Open Air นะครับถึงแม้ว่าจะมีอากาศหนาวเย็นแต่ก็บอกให้เด็กนักเรียนนั้นต้องพกเสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นมาด้วยเพราะเนื่องจากว่าอากาศถ่ายเทก็ลดการติดเชื้อได้ดีกว่าที่อยู่ในห้องแอร์ที่เป็นระบบปิดนั่นเองครับรวมถึงกิจกรรมกลางแจ้งที่ต้องใช้อุปกรณ์ร่วมกันหรือกีฬาที่ต้องใช้อุปกรณ์ร่วมกันและยากต่อการทำความสะอาดนั้นเขาก็งดทั้งหมดครับส่วนในประเทศไทยของเราก็ต้องเลือกแหละครับว่าเราจะมีมาตรการอย่างไรนะครับเพราะว่าแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันมีตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วนะครับณตอนนี้ต้องมีการตั้งคำถามแล้วครับว่าการที่เราพยายามจะเปิดสถานศึกษาให้เร็วขึ้นนั้นความต้องการที่แท้จริงคือเราต้องการมอบการศึกษาที่ดีมีคุณภาพแบบเดิมให้กับเด็กๆหรือเราต้องการลดภาระของพ่อแม่ผู้ปกครองที่เด็กอยู่บ้านแล้วเราดูแลเขาไม่ไหวกันแน่ครับ หากเนื้อหานี้มีประโยชน์ต่อคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดติดตามกันนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันในการนำเสนอข้อมูลดีๆที่มีประโยชน์กันต่อไปและเพื่อให้เพื่อนๆของคุณนั้นได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูลแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ